เอา ไอ้เหี้ยไม่เอากูมา ทำไมมีไร หิวข้าวเหรอ <laughs> แมวเข้ามาในปะมาเข้ามาในห้องครับ ก็วันเนี้ย คือ มาบอกวิธีการ จาก แบบวิธีการฟาร์มตังค์นะครับ <laughs> ครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็นคูณสองใช่ไหม ครั้งนี้ไม่มีคูณสองครับยากกว่าเดิมใช่มันยากกว่าเดิม แล้วผมจะมาสอนยังไงให้มัน อ่ะ จะมาสอนเนี่ยว่าทำยังไงให้มันได้กับผมอย่างนี้ คือ ฟาร์มทั้งวันทั้งคืนครับ จากตังค์แค่สิบล้านตอนนี้เพิ่มมาหกสิบล้านเลยครับ <laughs> เพิ่มมาไวมาก นะ ซึ่ง จะเป็นยังไงงั้นไปดูกันไปดูกันเลยนะโอ้ย ชอบลิ้นพันเป็นคนพูดเร็วนะเข้าประทานโทษด้วยนี่ครับ ไปดูกันเลยไป ก็วิธีการทำอย่างแรกเลยนะคือแข่งนะครับแข่งสนามพวกเนี้ยอ่ะเนี่ย สนามอย่างนี้นะครับมันจะมีเรทราคาที่มันจะได้แต่ละสนามนะครับ ยิ่งสนามยิ่งยาวสนามยิ่งแบบมีแลบเยอะมันก็ยิ่งได้ตังค์เยอะ อย่างสนามเนี้ยเนี่ยนะ ก็จะยิ่งสนามเยอะเหมือนกันเลยนะครับ ขอเล่นสัก สิบแลบก็ได้นะ ไอ้ตรงเนี้ย มันจะมีมันจะเป็นสนามที่ได้ตังค์เยอะสุดแล้วนะครับเพราะว่ามัน คน ไม่ใช่คนเล่นเยอะสิแลบมันเยอะนะครับ ซึ่ง มันก็เลยได้ตังค์เยอะนะ แต่ถ้าเป็นซีซั่นนะที่ หือ๋อเขาเลือกอันนี้แน่ๆเลย อ่ะ ซึ่งถ้าเป็นซีซั่นเนี่ยนะครับซีซั่นมันจะไม่ใช่สนามปกติที่เราเล่นกันนะครับไม่ใช่สนามเล็กๆอย่างนี้นะ ไม่ใช่สนาม circuit อย่างนี้เห็นปะเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้นะ แต่ มันเป็นสนามใหญ่ครับมันไม่เหมือนกับสนามที่แบบเราเล่นปกตินะ ซึ่ง ความแตกต่างก็เห็นได้ชัดเลยนะครับ ขออนุญาตแข่งกันเด้อ อ่ะ เสร็จไปเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไปดู แข่ง Oval Race อีกรอบหนึ่งนะก็คือแข่งรอบสนามนี้นะนี่ เราจะมาดู rate นะครับว่าเดี๋ยวเรา เราจะมาดู rate นะว่าถ้าสมมุติ เป็น rate ของ Oval เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะมาดู rate นี้ครับ อันแรกสาม lap อันนี้หก lap นะครับ แต่สนามมันแบบง่ายกว่านะ มาดูกันว่ามันจะเท่ากันไหมนะครับ มาดูกัน ไป let's go อ่ะ เห็นไหม อ่ะ เห็นไหมท่านผู้ชม rate นะครับ rate ต่างมันเท่ากันเลยครับ rate ตังเนี่ยมันเท่ากันเลยนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ ผมจะบอกว่าทำไม ถึงต้องเล่นแบบสนามยาวๆเนี่ยมากกว่าสนามสั้นๆ คือ สาเหตุแรกเลยคือ รถเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะ ที่เคยอัดไปนะครับ ที่มันเป็นคูณสองนะครับ รถเนี่ย ถ้ามันยิ่งเร็วนะครับ ตังจะยิ่งได้เยอะ อ่า มันยิ่งได้เยอะไม่เท่าไหร่นะครับ มันจะยิ่งทำให้เราอ่ะ คือมันได้ไม้เพิ่มขึ้นเห็นไหมไม้นะเพิ่มขึ้น เนี่ยผมเริ่มได้ไม้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ซึ่ง อ่ะ อันนี้ก็ เอฟ ซี ตัวน้อยขับอยู่นะ ผมไม่ได้ขับนะครับ อ่ะ ซึ่ง ผมก็เลยอยากจะบอกว่า ถ้าให้ดีแข่งสนามที่มันยาวๆ จะดีกว่าสนามที่แบบมีโค้งนะครับ อย่างเช่นไอ้สนามโอเอ่อซีซั่นสิบเนี่ย คือก็มันจะมีโค้งเนี่ย แต่มันยาวพอสมควรนะ อาจจะน่าอาจแข่งได้นะครับ เพราะว่า มัน ได้ตังค์เยอะด้วย เพราะว่าแต่ละรอบหนึ่งเนี่ยมันได้สี่หมื่นเนี่ยสี่หมื่นต่อรอบเลยนะ ถ้าสมมติเราเล่นคนเดียวนะครับสาม lap นะครับ แต่ใช้ใช้ระยะเวลา เฮ้ย ระยะเวลา เออ <laughs> ระยะเวลานานไหม นานนะครับ ซึ่ง ถ้าไปเทียบกับสนามโอวัลเนี่ย โอวัลเนี่ยมันนานกว่าครับ ถ้าเราเล่นสิบรอบเนี่ยนะ แต่ถ้าสมมติเราเล่นหกรอบอย่างเงี้ย อ่ะ แบบถ้ามันเท่ากับเอ่อสามรอบนะครับที่แบบเราเล่นนะ ก็ โอ้ย ก็ง่ายนะครับ ก็ได้มันก็ไหวอยู่นะ ตังค์เนี่ยนะมันจะได้ไวเนี่ย เพราะว่าเราเนี่ยขับรถด้วยความเร็วมากๆนะมันก็จะได้ไวนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะ ซึ่ง ไอ้วิธีการฟาร์มอย่างที่สองเนี่ย วิธีเนี้ย มันอาจจะใช้เวลานานมากๆนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้เป็นวิธีแบบแนวแบบเรามีเวลาว่างนะครับ นั่นก็คือการ เอ เอฟ เค ครับ เอ เอฟ เค เนี่ยนะก็คือ เหมือนเราอยู่ในเกมครับโดยที่เราไม่ได้เล่นไม่ได้ทำอะไรเลย แต่แบบเราเหมือนเรารอให้ตังค์มาเข้าเข้าเข้าเรื่อยๆนะครับ อันนี้ต้องพึ่ง การแบบความรู้ของเราหน่อยนะครับ เพราะว่า เราต้องซื้อรถมาใส่ใน dealership ของเราก็คือ ไอ้ dealership เนี่ยเอ่อ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เราต้องเอารถนะครับที่แบบ แบบเออเราซื้อมาเนี่ยนะใน dealership เรา นี่ dealership อันนี้ อันเนี้ย คือถ้าสมมุติทุกคนเห็นเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่าทุกคันเนี่ยนะครับ มัน rate เจ็ดสิบสี่บวกเจ็ดสิบห้าบวกหมดเลยนะ แทบจะเกือบทันเลยนะครับ เพราะว่า ทำไมเนี่ยครับสาเหตุแรกเลยก็คือ รถในเกมเนี้ยไม่ใช่แค่ว่าเรามันยิ่งแพงแล้วแบบพอตอนเราขับไปแบบรอบๆสนามเงี้ยมันจะยิ่งได้ตังค์เยอะอย่างเดียว คือ rate เนี่ยครับ rate เวลา reward เนี่ยมันจะเยอะได้เยอะด้วยครับ ถ้าเราถ้ามันยิ่งแพงนะ นี่อะไรล่ะ อ่ะ อย่างโบลิคันเนี้ย reward เจ็ดสิบสี่ราคาสามสิบเจ็ดล้าน อ่ะ มาที่คันนี้ อ่ะ เนี่ย คันเนี้ยราคาสิบเอ็ดล้าน แต่ reward ได้แค่เจ็ดสิบสามนะครับ มันจะยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ ง่ายๆเลยนะ ซึ่ง มันจะมีวิธีสุดท้ายครับ วิธีนี้เนี่ยคือผมมาแนะนำนะ ก็คือการโปรครับ <laughs> ไอ้วิธีการโปรเนี่ยนะ คือ ในเอ่อติดเนี่ย ผมเจอเยอะมากนะแบบหลายคนเล่นโปรกันเยอะมากๆเลย เยอะขนาดที่ว่าแบบ แบบคือเกลื่อนเลยอะเต็มแบบเกลื่อนเลยนะ ก็ ซึ่งก็จะพูดยังไงดีล่ะเพราะว่าไอ้วิธีการเนี่ยมัน เสี่ยงนะครับเสี่ยงกับการโดนแบนนะ ซึ่ง ก็ มีแค่สามวิธีนะ เพราะว่า เอ้าไม่ใช่สามวิธีสิสองวิธี เราจะตัดวิธีที่สามออกครับ เพราะว่าวิธีนั้นมัน ไม่ได้เหมาะสำหรับคนเล่นปกตินะ เหมาะสำหรับเอ่อผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับ ที่รับชมรับฟังกันมา ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า อันแน่ คิดว่าฉัน จะอมไม้สิ ฉันไม่อมหรอกไม้อะ โบย เอฟ ซี ตัวน้อยครับบอกว่าอยากเห่อปิดท้ายนะครับ ตอนแรกผมไปคิดไปแล้วแหละแต่ น้องเขาอยากให้ผม เห่อปิดท้ายนะ <laughs> อ่ะก็ไปดูเลยนะ ผมจะไม่กวนไม่พูดเลยนะก็ดูน้องเขาเห่อเลยนะครับไป
Nice.